แหมจะทึม แหม กระเบื้องสวยนะ แต่ไม่ค่อยเข้ากับห้องเท่าไหร่ เฮ้ย อะไรวะ ติดเตียง อุ้ยตกใจ โอ้ยมีตา ตัดเศร้า เต็มไปหมดเลย
待って待って。声は抑えて。これ以上進むのは危険だよ。ともかく、君はここまでどうやって。後で教える。まずは出口を探して。ゲームのある部屋でまた会おう。さあ、急いで。
ไปที่เครื่องเกมอาร์เคด ระบบสแกนจำเป็น ฉันต้องแน่ใจว่าตัวต้นแบบที่ถูกต้อง ขั้นตอนแรกฉันต้องสแกนมันก่อน นำแผนตัวต้นแบบไปเทียบกับโครงสร้าง นี่หรอ อะไรอ่ะ เยี่ยมมันตรงกันเป๊ะเลยคราวคราวนี้มาลองทดสอบได้อารมณ์ ส่งไงอ่ะ ว่าไปยังหรอกว่าทำไร เดี๋ยวคราวนี้ถึงตาคนแล้ว ตรงนะนี้ ฮะ ต้องสแกนอีกไหมเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย ฮ่า
どう？このゲームの意味が分かった？やだな。怖い言い方しないでよ。考えたらゾッとする。さっき言ったでしょ。
これ以上進むのは危険だって。この先には、そのダミーたちがいるんだ。あの淘汰された失敗作たち。通常の見たより好戦的なの。会ってみたい？あるプレイヤーがスマホに MiSide をダウンロードした。彼は満足した様子でプレイし始めた。そして彼は新しい家と新しいミタを作った。細かい質問はしてもいいよ。ここに書いてあることについて説明してあげる。
อ้าว ฉันเข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว อะไรอะแม่ฮะ อะไรวะ ต้องใช้วิชาลับแล้วถอดหูฟัง อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวละ คิดไปเองไงเขาเรียกว่าคิดไปเอง อะไรวะ ไม่จะตกตกตกหัวมัน ไอ้น้อง เราใช้วิชามาร ถอดหูฟัง วิ่งสิครับน้อง โอ้ my god ไอ้ เจอกู พวกมึงอะมันแค่ตัวผิดพลาดเท่านั้นแหละ สู้ของแท้ไม่ได้หรอก บึกไปเร็วๆไปเร็วๆ ตกไปมีร้องอันนี้ ฮะ ไปโถ อ่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เว้ย
しまった。ごめんなさい。殺しちゃうとこだった。あ、私じゃなくて冷蔵庫か。君を殺しちゃいそうになったのは私とは無関係。
แล้วว่าไงเธอเธอยิน โอ้เธอเขาแค่
信じて。
เปิดตู้เสื้อผ้านะเธอถึงทำอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยความเชื่อใจของคนเราอะ
実は見た目、ここはとっても危険な場所なの。特に君にとっては。
อ่ะฮะ นี่เหรอคือความเชื่อใจที่เธอมีให้เขาอะ
ふーん。そう。幸運を祈ってるよ。
ขวัญเต็มหมดเลย โอ้ อะไรอะ นั่งกระเช้าลอยฟ้า อ่ะ แค่ทรงผมก็ไม่น่าให้ผ่านแล้วน้อง อะไรอะ เฮ้ยเกมอีกแล้ว เต้นได้เหรอ อันแน่ เกมเหรอ จงฟังให้ดีวันนี้เราต้องลงโทษพวกปีศาจทั้งหมดพวกมันจะต้องได้รับบทลงโทษถึงเวลาของเธอแล้วนะมิตา ที่จะลงทันพวกมัน กดปุ่มอะไรก็ได้เพื่อเล่น โอเค อุ๊ย อ่ะ จะจะจะ จะจะ เจอพี่ปาดหัว โอ้ แหม เวลาได้ศิลปะนี้มึงยังจะมาเล่นเกมอยู่เนาะ สมแล้วจริงๆ ที่เป็นเนมา โอ้ my god โต
誰いるのは分かってる。私の話を聞いて。君はプレイヤーなのでしょう。探し物を手伝って
ได้ ช่วยฉันหา
探してるのは、えっと、なんだっけ。
หาชิ้นส่วนรูปภาพแล้วมาประกอบ
捨てた。そして今、後悔してる。バカなことをした。でも、
จริงไหมเขารู้สึกเสียใจ
時間が癒してくれるってよく言うけど、時間って何？もう何も信じられない。
ยังเด็ด
時間が癒してくれるなら、もしくは私をこの世界から。
เฮ้ย เจ๊ เจ๊ อย่าทำงาน
愛していた。私も誰かを愛することができたのかな。でも
ไม่ มีน้อยจงน้อยใจ
彼女のことじゃない。
เฮ้ย
彼女の声が
อะไรวะ
素晴らしく素晴らしくって。
เจ๊ เดี๋ยวมา รอก่อน นี่เจ๊
これは、え、思い出した。ありがとう。でも、私の顔、顔がない。
อ้าวไม่มีหน้า
彼女のせいだ。私の一部を奪って、捨てたんだ。彼女は強い。そして、賢い。私にあなたを拘束する権利はない。
ไม่มีอะไรเลย เจ๊ เจ๊ ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ อยู่แต่พี่อะไรไม่อยู่ไม่อยู่หรอก โง่ เฮ้ย โอ้โหไม่เย็น ไม่เย็น เจอกู เอ๊ะมิตะที่สองมิตะ มิตะมาช่วยกูก่อน มิตะ เมื่อกี้อะไรอะโหลดผีเหรอ แหมน่ารักจ้ะ ปลุกมิตะ ปลุกแล้วมันไม่ตื่นอ่ะ ไม่ทำไงอ่ะมิตะตื่น
は
แหม
あ、誰？レバーって眠いんだから邪魔しないでよ。それかコーヒーをちょうだい。
ชงกาแฟ ไอเชนบุทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย น้ำตาลหนึ่งน้ำตาลสองน้ำตาลสามโอ้โหเบาหวานแดก หนึ่งช้อนแหม อันหนึ่งช้อนชา กินเองได้ไหม อยากกินเองวะ ไม่ไหวละแม่ง ปัญหาลุมเล้า ยังอยากจะมอง
うん。
แหม
さっきレバーって言った？
ใช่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  มิตา เอ๊ะ เอ๊ะช้าจังวะ What the fuck อย่าให้มีครั้งที่สอง
オッケー。準備万端。
จันพร้อมแล้วโอเคพอละ
じゃあ、
ถ้างั้น
カウント始めるね。
นับหนึ่งถึงสาม
二人一緒にレバーを引くよ。
แล้วก็ดึงสวิตช์
わかった？
โอเคหนึ่ง
に、
สอง
さん。
สาม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเจ๊ขอบคุณที่ช่วยกัน
とってもおやすみ。
โอยาสมิ อะไรอะ เมตาปุ่มปุ่มมันไม่ทำงานอะเมตา ฮะ เฮ้ย นวนิยาย มันมีบางอย่างผิดปกติ เดี๋ยวนะ จะเป็นภาพสองดีนี่ฉันจะอยู่ในเวอร์ชันสองดีกันเหรอ มันต้องอยู่ไหนสักแห่งแล้วคนเอ้ย เธอเลยค่ะเลยแสนน่ารักก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เธอสะบัดผมแกะ อ่า <laughs> เรื่องอะไรของกูเนี่ย เสมอ อ้าว สวัสดีเจง
どうやってここに入ったの？あと何人の見たとあったら気が済むわけ？これは一体何なの？私、こういう平面的な世界って嫌い。退屈で。くだらない。
อุบาท
どこに行くの？待ちなよ。
มึงไม่ได้วิ่งด้วยซ้ำน้อง ฮะ กล้อง น้อง อะไรอะ
びっくりさせないでよ。もう。あ、私のセー
จบแล้วเนาะมันจบแล้วครับนาย
ブ。え、どうなってるの？ゲームはどこ？
ดีแล้วลบมันไปซะดีแล้ว
よくもルートを台無しにしてくれたわね。君、どういうつもり？
พี่ช่วยชีวิตน้องอยู่นะ น้องต้องขอบคุณพี่
え？そっか、わかった。私、とっても忙しいんだから、君みたいなおバカさんとは付き合ってられないの。いったったった。君のせいで怪我しちゃっ
เดี๋ยวฉัน ยุ่งอะไรอะ เรื่องมา เฮ้ยน้อง
た。もう、なんなの？と、勘弁してよ。三田なんてどうでもいい。いちからひゃくまで興味ない。
เออมันคือมีเต่าใช่หรอ
私はミイラ。
มิล่า เฮ้ย ไอ้ขี้ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ น้องแว่น เวลาเธอมีชื่อเดียวไหมอ่ะ มิก้า นิก้า
私はミラ。
ไม่ใช่
それだけよ。前に大量のミタを見かけたんだけど、みんなこんな風に立ってた。
<laughs> ฉันเข้าใจทุกอย่างละ ไงก็ได้ละไม่ใช่เหรอ
近づかないで。
เฮ้ย เฮ้ยฉันมีปฏิกิริยาเหรอ
どんな指輪？婚約指輪とか？
แต่มันเหรอเหมือนมันหาอะไรใส่นิ้วกลาง เดี๋ยว ตาอ้าวหาย ห้องน้ำเข้าได้ปะ ฮะแน่
ちょっと出てってよ。
私が使ってるのがわからないの？
ใครกันได้ ซับเมื่อไหร่ล่ะอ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 ่ะ
何してるの？早く出てって。
โอเคโอเคไปกันได้ หลอกเว้ยอ่ะอ้าว ไม่ ไปตัวละครแล้ว
何してんのよ、変態。恥知らず。
ขอโทษขอขอโทษแล้วกันนะ ที่ทำไปตั้งใจล้วนๆเลย มองอะไร What the fuck ไม่ได้ มาทำอะไรอยู่ในใต้นั้นนะลูก
もう、また驚かさないでよ。
แล้วมึงไปทำอะไรใต้นั้นน่ะ
今度は何があるの？そんなことを聞くために私の読書を邪魔したってわけ？見たことないわよ。
คนอะไรไปอ่านหนังสือใต้นั้นนะฮะ
あ、待って、聞きたいことがある。
ว่า
君はここから脱出しようとしてる。そうよね。
Yes.
そう。変に聞こえるかもしれないけど、残って私と一緒に読書でもしない？
เออก่อนอันเนี้ยอยากตะคอกใส่กูเลยอ่ะต้องการอะไร ฮะต้องการอะไร จริงๆแล้วก็อยากอยู่แหละ แต่ต้องไปต่อไง
あ、そう。だったらせいぜいバグでも探したら？私が頭をぶつけたのはこれでにかいめ。
ครั้งที่สอง
君のせいなんだからね。
น้องอย่าทำอะไรอ่ะ
ねえ、見てて。そして恐れをなすがいいわ。これが私の力よ。どれだけ私が危険か分かった？瞬きすらできなかったでしょ。
โอ้ ทำได้ไงวะ
何よ、納得いかない？
ฉันอยากจะกลับโลกความเป็นจริงในตายอยู่แล้วอะมาก่อน
<laughs> どこにあるのよ。君のリアルな世界ってまるで都市伝説みたい。だって私、
แต่ฉันไม่เคยเห็นมันหรอกนะ
リアルな世界なんて見たことないもの。
เออกูคิดว่านะ
自信たっぷりね。
มันเป็นทางไปไม่ได้อยู่แล้วอะ
でも、冗談にしか聞こえないわ。
ไม่เอาไม่พูดละไม่เอาไปละเฮ้ย
見てわからない？君の顔に一発入れるためよ。
อ้าวพูดงี้ได้เล่น
違うわよ。一発入れるっていうのは冗談だけど、私は変じゃないわ。
อ๋อ
個性的なの。
แสดงว่ารักหลอกจึงหยอกเล่น
他の子たちとはできるだけ違う存在でありたいんだ。痛い。
ああ、もう。ないわ。
เคยเปล่าผีเสื้ออะ
でも、どこかの本に載ってた。その本で見た蝶の羽。
เออไม่อยากไปออกไปเห็นจริงเหรอ
馬鹿げた質問。もちろん
<laughs> ก็โทษที่ถามด้วยกัน
してみたいに決まってる。
เฮ้ย เฮ้ย น้อง เฮ้ย เราชิบหายกันแล้วว่ะน้อง <laughs> อาแช่หายแล้ว
不気味な廊下ね。本当にそこに行くつもりなの？
อย่า
すごいじゃない。まさにヒーロー。はあ、
แน่นอนครับน้อง
ごめんね。そんなつもりじゃなかったの。
ไม่เป็นไรหรอก พี่รู้ว่าน้องอยากแตะอ่างพี่อะ
君が先に進みたいのはわかるけど、
ฉะนั้น เชิญจับมาเลย
私と一緒にここには残れない？
อยู่ที่นี่กับฉันไม่ได้เหรอ
もう少しだけでいいから。
อีกแค่ไปเดียวก็ได้ มึงไม่ไม่เห็นตุ๊กตาเมื่อกี้เหรอน้อง
私は彼女が嫌い。嫌い、嫌い、嫌い。
เฮ้ย
私はどうしてここにいるの？わからない。どうしてわからないの？それもわからない。
น้อง
それに、
ใจเย็น
私は絶対にここから出られない。
น้อง เดี๋ยวพี่กลับมาหาน้องอีกครั้งอะถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อย
ここに残って、
ไม่
いや
อยู่นี่กูก็ตายน้อง
と一緒にいると楽しいの。
ลูก ก็สนุกเหมือนกัน
と全然違う。どうなるの？
เว้ยอยู่ที่นี่มันก็ไม่ได้หรอกน้อง ฮะ น้อง เวตา ไอ้แวนน้องแวน
いい表情してるじゃない。
มาไปดูไม่ได้
もっと遊びましょう。
มึงต้องชดใช้เรื่องนี้
飽きてきちゃった。
มึงต้องชดใช้ กูจะกลับมาอีกครั้ง อ้าวตรงนี้กูเฉย อ้า อย่าเอางาน ตายตายตาย โอ้โน วิ่ง วิ่งให้เร็วกว่านี้ อ้าว ทางเดินนี่หว่า ไม่มึงก็กูอ่ะ สี่ห้าชั่วโมงเนี่ย กูบอกให้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายทำไม ไอ้ ตุตะตะตุตะตุตะตะตะตุตะตะไอ้สัส ก็ได้ มันดูยังไงว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แม่ง เออ มีไฟกระพริบอยู่อ๋อ จะเข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว <laughs> คราวนี้มึงไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ <laughs> น้องแว่น <laughs> น้องแว่นไปแล้ว แหมด่าคู่ซะด้วย มีคู่เลยนะ
やあ、調子はどう？走り回るのにも飽きてきたでしょう。
กูได้ทั้งวันน่ะ
まだそんな力が残ってるんだ。いいよ、また一緒に遊んであげる。ちょっとしたテストをしましょう。協調性を試すの。あとは君の行動パターンも。君に問題があったらどうする？その誇らしげに身につけてる皮にはふさわしくない存在かも。さあ見て、君はどっちを選ぶ？右？それとも左？
เนี่ย ไม่เลือกได้ไหมอ่ะ อืม เอ่อ มีซ้ายดูใหญ่กว่านะ
君、
อ๋อขวาก็ได้
本気で言ってるの？何か違うように見えた？ただの冗談だよ。
แล้วมึงให้กูเลือกทำไม
気にしないで。
แค่นั้นแหละ
ナイフで戦うなんて時代遅れ。まあいいよ。
อ๋อ
私、もっと面白いアイデアがあるの。まずは
เริ่มจาก
これを見て。音楽が欲しかったの。この曲なんてどう？最高に上がっちゃうよね。よし、まずはルール説明。
เฮ้ย กดก็คืออะไรอ่ะในขณะที่เพลงเล่นอยู่
音楽が流れている間は動いてもいいよ。でも
แล้วถ้าขยับอ่ะ
音楽が止まったらその場で動かないで。じゃないと死ぬよ。ほら、ゴール目指して頑張って。
มึงอยู่ตรงนั้นมึงจะทำอะไรกูได้
見るよ。
มึงจะพาวิทยุมาหากูเหรอ
何立ち止まって
ถามแค่นี้
走って。
มีดมันก็โยนทิ้งไปแล้ว เอ้ยวิ่งโชว์เลย <laughs> อ้า กระจอกมาเลยครับฟู
君ってとっても従順。みんなのお手本になるべきだよ。
ไหนดูดู
標本にして飾っておきたいくらい。でも君にはちょっと簡単すぎたかな。気を抜いちゃダメ。
เฮ้ยเอามาสักที
まだまだいろんなゲームがあるんだから。それじゃあ行くよ。今から目を閉じるね。
ฉันจะหลับตา
次に目を開けた時には
แล้วเมื่อฉันลืมตาโอเคอะไร
君はしっかり隠れること。わかった？見つけたらお仕置きだから。
ฉันใจหมดทุกอย่างแล้ว กระจอกมาเลยครับฟู
ゲームクリア。よくできました。すごいすごい。次はもっと難しくなるよ。
มียากกว่านี้ไหมครับ ก็เจอ
何倍も何十倍も逃げて隠れて走り回って。
อ้าว อ้าว โห ศูนย์จุดห้า
Switched it up, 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 switched it up.